ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เวลากว่า1 เดือนในดินแดนหยกยุพราชอมตะในตอนนี้เขาถือเครื่องรางสวรรค์พันธนาการกายาที่สำเร็จไว้ในมือและเขายังได้คิดที่จะทดสอบถึงคุณสมบัติของมัน มันเป็นการดีที่จะทดสอบมันกับคชสารวิเชียรไพบูลย์ เขาได้เรียกมันเขามาใกล้ๆและติดเครื่องรางดังกล่าวไว้บนตัวของมัน ชิงสุยรู้สึกตกใจอย่างมากกับภาพข้างหน้า เครื่องรางสวรรค์พันธนาการกายาได้แสดงผลออกมาทันที ความเร็วของมันเพียงแค่พริบตาเท่าก่อนที่มันจะแสดงออกมา แสงสีประหลาดได้ห้อมล้อมร่างของคชสารวิเทียนไพบูลย์ เขาได้ตรวจสอบความสามารถของมันในตอนนี้ พละกำลังและพังป้องกันมันได้ลดไป 30 และ 60 อาณาจักรในตอนนี้ สองชิงสุยได้นึกถึงเหตุการณ์ตั้งแต่เขาเริ่มวาดเครื่องรางสวรรค์ มันสามารถช่วยให้เขาสามารถสร้างเครื่องรางนี้ได้ในระดับที่2 ซึ่งมันสามารถลดความแข็งแกร่งทั้งหมดได้ถึง 2% ถึงมันจะไม่มากแต่ก็นับว่าไม่แย่ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะสร้างมันในระดับที่10ออกมา โดยผลของมันผู้บ่มเพาะที่มีพละกำลัง 5,000 อาณาจักรจะถูกลดความแข็งแกร่งทั้งหมดไปถึง 100 อาณาจักรถึงแม้มันจะเล็กน้อยจะทำให้คนเหล่าไม่สนใจมัน แต่ชิงสุยยังมีปราณจักรพรรดิหรือของอื่นอีกมากมายที่สามารถจำกัดความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายลงจึงทำให้มันมีผลที่สำคัญมากในการลดความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายลง และในอนาคตถ้าเขาสามารถยกระดับมันไปสู่ระดับที่10มันจะไม่ใช่แค่ 2% แต่มันจะเปลี่ยนไปถึง 10% ซึ่งสามารถลดความแข็งแกร่งของคนเหล่าได้เกือบ1ระดับ ชิงสุยเก็บของเหล่าและเดินวนไปในดินแดนของเขา เขาพบว่ามีก่อหญ้าที่สูงขึ้นมา3นิ้วในบริเวณข้างหน้า หญ้าดังกล่าวได้เติบโตขึ้นจากเมล็ดพันธุ์ที่เขาได้รับมาจากแผนที่ขุมทรัพย์ก่อนหน้าและได้นำมันมาปลูกไว้ฝนบริเวณนี้ มันได้เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ในตอนนี้มันได้เติบขึ้นอย่างมาก หญ้าดังกล่าวดูปกติอย่างมากในสายตาของเขา แต่เร็วๆนี้เขาสังเกตเห็นวิหคเพลิงของเขาให้ความสนใจกับมันอย่างมาก หญ้าดังกล่าวมีรังสีที่แพร่ออกมาเหมือนพลิ้วเพลิงรอบๆเขามักจะเห็นวิหคเพลิงชอบมาเฝ้ามองที่ไปที่มาในทุกๆวัน ชิงสุยพบว่านี้เป็นวิธีการในการบ่มเพาะต้นหญ้าดังกล่าว อาจเป็นไปได้ว่าหญ้าเหล่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับวิหคเพลิง หรือไม่บางทีหญ้าเหล่าก็สามารถส่งเสริมการบ่มเพาะของวิหคเพลิงได้ จากนั้นเขาด้วนไปรอบๆและพบขวดสีขาวหิมะลายครามที่ตั้งอยู่กลางดงสมุนไพร ขวดลายครามชิงสุยพยายามที่จะเรียกศิษย์กลับมา เมื่อเขานึกถึงที่มาของมันเขาจำได้ว่าเขาตกมันได้จากทะเลสาบดาราอาชาในอดีตและได้โยนมันเขามาไว้ในที่แห่งนี้จึงทำให้เขาลืมไปว่าได้รับมันมาหลังจากเขาได้ก้มหน้าลงไปหยิบมัน เขาสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเล็กน้อยที่มือของเขาเนื้อของมันเนียนนุ่มและให้ความรู้สึกที่สบายอย่างมากฝาขวดของมันถูกปิดสนิทอยู่ในเวลาดังกล่าวชิงสุยค่อยๆเขย่าขวดอย่างเบาๆมีเสียวัตถุบางอย่างที่เคลื่อนไหวและกระทบกันในขวดชิงสุยสามารถสัมผัสได้ว่ามันคือเสียงของยาสมุนไพรที่กระทบกันมันเป็นเสียงเล็กๆที่ก้องกังวานที่กังขึ้นเล็กน้อยในตอนนี้เขาไม่รีบร้อนที่จะเปิดมันออกมา เขาได้ตรวจดูขวดอย่างระมัดระวังแต่ก็ไม่อะไรที่เขียนไว้บนขวดเลยขวดดูสะอาดและมีลักษณ์เหมือนหยกเท่าไม่อักษรใดๆอยู่บนเลยไม่มีแม้แต่เศษฝุ่นละอองหรือรอยแตกของมันขวดนี้ดูเรียบง่าย แต่มันยังบริสุทธิ์อยู่เปิดมันชิงสุยลังเลที่จะเปิดมันเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในคืออะไรและหากเขารับประทานมันไปอาจไม่ใช่เรื่องดีที่สำคัญมันยังถูกผนึกไว้อย่างดี มันจึงทำให้ชิงสุยกังวลเกี่ยวกับมันเขาไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยจึงทำให้เขาไม่กล้าที่จะแตะต้องมันในตอนนี้และที่สำคัญเขาตกมันได้จากทะเลสาบดาราอาชาที่เต็มไปด้วยพิษร้ายกาจ เขาจึงลังเลที่จะแตะต้องมันหยวนสู่ชิงสุยคืดถึงหญิงสาวคนนี้ที่ได้รับพรจากสวรรค์มากเธอสามารถคุณสมบัติของยาและรู้ชื่อของยาโดยไม่ต้องรู้จักหรือเคยเห็นมาก่อนนี้เป็นดังเพราะที่พิเศษที่เธอได้รับมา สองหัวย้อมดีกว่าหัวเดียวชิงสุยคิดว่าเขาต้องไปหาหยวนสู่ในพรุ่งนี้เพื่อให้เธอตรวจสอบมันว่าเป็นอันตรายหรือไม่และมีคุณสมบัติอย่างไรมันเหมาะที่เขาจะกินมันหรือให้สัตว์อสูรของเขากินในอนาคต ตอนนี้ชิงสุยหันมาสร้างยาเม็ดแห่งโชคชะตาแทนนี้เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังมากที่สุดในตอนนี้ถ้าเขาทำมันได้สำเร็จเขามีความเชื่อว่าเขาสามารถต่อสู้กับผู้บ่มเพาะที่มีความแข็งแกร่งกว่า 5,000 อาณาจักร ดังชิงสุยจึงต้องสร้างมันให้สำเร็จให้ได้ ตอนนี้เขามีดอกไม้แห่งชีวิตและดอกเหมยแห่งความเป็นอมตะอยู่จำนวนมาก นอกจากนี้เขายังมีแก่นแท้และกระดูกของอสูรเกล็ดเพลิงนรการ รวมไปถึงวัสดุอื่นๆที่อยู่ในระดับสูง เขามีวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตอนนี้ ชิงสุยรู้สึกว่าสวรรค์กำลังเข้าข้างเขาในตอนนี้ เขาคิดว่าเขาต้องทำมันได้สำเร็จอย่างแน่นอน ด้วยวัตถุดิบที่เขามีหากมันล้มเหลวมันจะเกิดความเสียหายที่ร้ายแรงกว่ายาเม็ดพายุคลั่งอย่างมากมาย ดอกไม้แห่งชีวิตและดอกเหมยแห่งความเป็นอมตะไม่ใช่ส่วนผสมที่หายาก ส่วนผสมหลักๆที่สำคัญในการสร้างคือผลไม้ลึกลับมันเป็นของตอบแทนเมื่อเขาสามารถยกระดับดินแดนของเขาไม่สู่ระดับที่6มันต้องใช้เวลา2 ปีกว่าในการสุกแต่ละผลและมันก็ได้สุกลงในตอนนี้ นี่เป็นเหตุผลที่ชิงสุยรู้สึกว่าสวรรค์ได้ส่งเสริมเขา ทั้งหมดเป็นแผลงงานของดินแดนของเขา ด้วยจำนวนวัตถุดิบที่มีอย่างจำกัด ชิงสุยมีโอกาสสร้างมันได้แค่ครั้งเดียวเท่า เขาต้องระมัดระวังอย่างมาก ตอนนี้คิดว่าโอกาส3 ครั้งในตอนก่อนเป็นอะไรที่วิเศษอย่างมาก ชิงสุยได้ตั้งสมาธิของเขาอีกครั้ง หลังจากเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเขาได้หยิบดอกไม้แห่งชีวิตทั้ง3 ดอกขึ้นมา เวลา2 ปีในโลกข้านอกเท่ากับ 400 ปีในดินแดนของเขาในตอนนี้ ก่อนสร้างมันชิงสุยต้องมั่นใจว่าร่างกายของเขาสมบูรณ์แบบและพลังวิญญาณของเขาได้ฟื้นคืนกลับมาครบแล้ว ในตอนแรกเขาขาดความมั่นใจในการสร้างมันอย่างมาก แต่ตอนนี้หลังจากที่เขาสามารถสร้างยาเม็ดพายุคลั่งได้สำเร็จความสามารถของเขาก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างมากไม่เพียงแค่เพิ่มขึ้นมามากมายแต่มันได้ยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จนทำให้เขาไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ แต่ถึงอย่างไรเขาก็มั่นใจว่าจะสามารถสร้างยาเม็ดแห่งโชคชะตาได้สำเร็จ คราวนี้ชิงสุยสร้างเม็ดยาอย่างเรียบง่าย ราวกับว่าเขาเคยปรุงมันมานับครั้งไม่ถ้วน การเคลื่อนไหวของเขาไม่เร็วมากและไม่ช้าเกินไป มันให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติอย่างมาก ในตอนนี้เขาว่าสมุนไพรทั้งห้าลงไปได้แก่ดอกไม้วิหกร้อยกลีบดอกหงฟู่ดอกหงฟู่จีนหญ้าวิญญาณหญ้าดวงดารานิมิต พวกมันเป็นสมุนไพรที่มาอายุ 5,000 ปีทั้งหมดตอนนี้ชิงสุยได้ควบคุมเปลวไฟแรกเริ่มให้สูงครึ่งนิ้ว ยาเม็ดต่างๆต้องใช้เวลาและความอดทนและเปลวไฟที่ร้อนแรงอย่างมาก นักปรุงยาส่วนใหญ่ มักจะใช้เปลวไฟจากพื้นโลกหรือไม่ก็ศิลาเปลวเพลิง ในการสร้างเม็ดยาสำหรับนักปรุงยาชั้นสูงมักจะใช้เปลวไฟห้าธาตุในการสร้างเม็ดยาขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามเปลวไฟห้าธาตุจัดว่าเป็นเปลวไฟชั้นสูง มันยากที่จะทำความเข้าใจและยากที่จะครอบครองมัน จึงมีคนไม่กี่คนเท่าที่สามารถชนะมันได้ เปลวไฟของห้าธาตุสามารถพบได้ในสถานที่สถานที่เต็มไปด้วยธาตุทั้งห้าอัดแน่นอยู่ เปลวไฟนี้สามารถเพิ่มคุณภาพและอัตราความสำเร็จของการกลั่นยาขึ้นในระดับสูง ในตอนนี้ชิงสุยได้เติมสมุนไพรทุกๆอย่างลงไป เขาได้ใส่ทุกอย่างลงไปและตามด้วยผลไม้ลึกลับ ในขณะนี้เวลาได้ผ่านไปแล้ว3 วัน ชิงสุยยังคงปิดตาและควบคุมเปลวไฟเริ่มแรกของเขาไว้ มันยังคงสูงประมาณครึ่งนิ้วและค่อยๆเผาลงไปที่เตากลั่นอสูรของเขาอย่างช้า ขณะนี้มีรอยยิ้มที่จางๆบนใบหน้าเขาเขาดูผ่อนคลายและสงบอย่างมากในเวลานี้ ทันใดตาของชิงสุยก็ค่อยๆเปิดออก เขาได้กลืนยาฟื้นฟูแก่นแท้ลงไป หลังจากประมาณ 15 นาที เปลวไฟของเขาก็พุ่งขึ้นจากมือของเขาในทันที แม้จะมีเปลวไฟจะเป็นสีเทาแต่มันก็ยังคงดูงดงามอย่างมากชิงสุยถอนหายใจออกมา แต่เขายังมากล้าผ่อนคลายตอนนี้เขาได้สร้างมันขึ้นมาสำเร็จแล้ว แต่ก็ยังคงเปลวไฟของเขาเอาไว้ขณะนี้เปลวไฟของเขายังคงแผดไปอย่างช้าๆและค่อยๆเปลี่ยนไปอ่อนโยนมากขึ้นในตอนนี้ เขาได้สร้างมันขึ้นในตลอดทั้งวัน และในตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่เขาหยุดลง เขาได้หยุดลงอย่างช้าๆและหลับตาลง จิตใจของเขาอ่อนล้าอย่างมากเขาไม่ได้หลับนอนมาตลอด3 วันและแทบไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลย นอกจากนี้เขายังได้ใช้เปลวไฟแรกเริ่มที่กินพลังอย่างมาก ทำให้เขาอ่อนเพลียอย่างมากมาย ถ้าไม่ใช่เพราะเคล็ดกายาบรรพกาลและทักษะลึกลับต่างๆ นอกจากนี้ยังมีภาพจิตรกรรมหยินหยางในจิตใต้สำนึกของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะพวกมันเขาก็คงไม่สามารถทนได้ถึงตอนนี้ ในตอนนี้ที่มันสำเร็จได้อาจถือได้ว่าเป็นเพราะภาพจิตรกรรมหยินหยาง ในตอนนี้เขาได้หลับลงเมื่อตื่นขึ้นมามันก็ผ่านพ้นไป1 วันเต็ม เขาได้ลุกขึ้นและหาอะไรกินมันเป็นการดีที่เขาได้ทิ้งยาเม็ดไว้ในเตากลั่น เว้นเสียว่าเขาจะเก็บมันไว้ในขวดเก็บยาสมุนไพรที่มีคุณภาพ ไม่มันจะทำให้ยาเม็ดดังกล่าวสูญเสียคุณภาพลงไป ผ่านไป 40 วันในดินแดนแห่งนี้ เขาเหลือเวลาอีก10 วันก่อนที่จะต้องออกไปจากที่แห่งนี้ เมื่อเขากลับมาที่เตากลั่นชิงสุยรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ยาเม็ดแห่งโชคชะตาได้ถูกสร้างออกมาอย่างสมบูรณ์แล้ว มันมีความสามารถที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายขึ้นไป 500 อาณาจักรแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับคนอื่นๆและพร้อมที่เสี่ยงชีวิตของพวกเขาเพื่อได้มันมา ตอนนี้การบ่มเพาะของเขาได้ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในสถานะที่สมบูรณ์ที่สุดชิงสุยได้หมุนเวียนปราณของเขาไปทั่วร่างของเขา เขารู้ว่าการทำแบบนี้จะทำให้เขาเจ็บปวดอย่างมาก ก่อนหน้านี้เขาได้ฝังเข็มทอง81ไว้ในร่างกายของเขาถึงเขารู้ว่าการทำแบบนี้จะทำให้เขาได้รับความเสี่ยงแต่เขาก็ยังต้องการที่จะลองทำมัน เขามีความมั่นใจในทักษะทางการแพทย์และความแข็งแรงของร่างกายของเขาดังเขาจึงเสี่ยงที่จะทำมัน เพื่อเตรียมพร้อมในการกินยาเม็ดของเขา คราวนี้นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีมานี้ของเขา แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีอันตรายอย่างมาก มีบางคนที่หลังจากกินยาเม็ดระดับสวรรค์แต่ร่างกายของเขาไม่สามารถรับได้ระเบิดออกและตายลงไป มันเป็นเหมือนกันสำหรับสมบัติล้ำค่าที่เก็บพลังของสวรรค์เอาไว้ ดังจะต้องใช้นักปรุงยาหลายคนเพื่อแยกความแข็งแรงของยาระดับสวรรค์ออกเพื่อที่จะสามารถดูดซับมันได้แต่มันก็ไปอย่างช้าๆ แต่ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถทานมันได้ทันทีและมันเป็นวิธีที่ปลอดภัยและง่ายต่อการดูดซับถึงแม้ว่าวิธีดังกล่าวจะไม่ทำให้ร่างกายระเบิดออกมาแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็ทำให้ความแข็งแรงของยาจางหายไป แต่อย่างน้อยมันก็จะรับประกันความปลอดภัยในชีวิตของผู้ใช้ได้จึงมีคนจำนวนมากได้ใช้วิธีดังกล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ